Civic FC เครื่อง1,800นะครับ ล้อ18ท่อหลัง ออก3ใบ นะฮะ คันนี้จูนน้ำมัน E20 นะครับ แก้งาน remap จากที่อื่นด้วยนะฮะ ก็คันนี้โปร 5,000 นะฮะ ก็ตั้งวาล์วล้างดินล้างหัวฉีด เปลี่ยนไส้กรองหัวฉีดสแตนเลส reset ECU learning รอบเดินเบาใหม่ แล้วก็จูนกล่องหลักนะครับ กล่องหลักจูนน้ำมัน E20 แก้งานจูนจากที่อื่นด้วยนะฮะ ของเดิมลิ้นหุบมานะฮะ ก็แก้ให้ครบแล้วนะครับ คันนี้ไม่ประมาณ 200,000 นะฮะ โอเค อ่ะ น่าหาย ก็คันนี้จูนเสร็จแล้วนะฮะ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ จูนโดยใช้ตัวนี้ครับ AFY Band ตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ สายเบนซินเวลาจูนรถต้องมีนะฮะ ถ้าไม่มีก็มโนจูนล้วนๆเลยนะฮะ จูนสดจูนถนนจริง ผมเป็นคนขับเป็นคนจูน ไม่ได้จูน 5 นาที 10 นาทีเสร็จ ไม่ได้มีแค่คอมพิวเตอร์เครื่องเดียวนะฮะ มา เปิดแอร์เกียร์ D นะครับ speed test นะครับ โหลดจริงทุกอย่างไป ท่อทรงนี้มันไม่ค่อยวิ่ง ออกท่อเดียวดีกว่านะ โอ้ย โอ้โอ้โอ้ อ่ะโอเค ก็ลองดูครับสำหรับลูกค้าที่ใช้ Civic FC นะฮะ เครื่อง 1,800 นะฮะ ลองดูว่ามีอะไรแตกต่างไหมนะครับ อีจูนจูนคันละ 3,500 นะครับ หรือจะจัดโปร 5,000 อย่างคันนี้ก็ได้นะครับ ส่วนสำคัญทำหมดเลยนะครับ ใช้ยาวนะฮะ พีจูนหน้าอู่อยู่เสรีไทย 73 นะครับ หน้าปากซอยรั้วสีน้ำเงินนะครับ อีกที่คือลำลูกกาคลอง7นะฮะ ที่คลอง7ให้บริการแต่งานจูนนะฮะ ย้ำว่าให้แต่ บริการแต่งานจูนอย่างเดียวนะฮะ รวมถึงจูนนอกสถานที่ก็จูนอย่างเดียวนะฮะบวกค่าเดินทาง นะฮะ แล้วก็ติดตามได้ทั้ง 4 ช่องทางนะฮะ Facebook YouTube Google Map แล้วก็ TikTok นะครับ 4 ช่องทางผมได้เบอร์ไว้หมดแล้วก็ add ไลน์ได้เลยนะครับ ก็ส่งงานสำหรับ Civic FC เครื่อง 1,800 นะฮะ จูนน้ำมัน E20 นะครับ โปร 5,000 นะฮะ แก้งาน remap จากที่อื่นด้วย นะครับ แตกต่างชัดเจนลิ้นไม่หุบเหมือนเดิมนะฮะ ขอบคุณครับ